วิ่งไปเลยหนู เราไปเลยมิน เฮ้ยโฉมเลยโฉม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 
หางแข็งหางแข็งเอ้ยไม่ใช่เสียดเสียดเสียดอืม ครับเออเนี่ย
โอ้
นี่ดู
โอ้โห ดูครับดูดูเขาทำครับ
อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับยามเช้านะครับวันนี้เรามาตกไมโครจิ๊กกันที่ บ้านน้ำเค็มนะครับวันนี้เราไม่ได้เป็นไต่นะครับ วันนี้ให้ไต่
ชึบชึบชึบ
ไต่ขวัญ นะฮะให้ไต่ขวัญพาเราไปจิ๊กกันครับเดี๋ยวนี้เป็นไงไปดูเลยครับผม อะไรครับไต่ อืม พี่เปิดกล้องนะ เปิดนะ
เปิดละ
งั้นเราต้องลงฝั่งนี้ น้ำยี่สิบเมตร
ไม่ต่อต้านครับ สายแดง สายแดงครับ ไปแล้ว
อะไรปลาอะไร
แล้ว โอ้ยวิ่งไปเลยหนู ตามไปฝั่งนู้นเลย วิ่งไปเลยหนู เราไปเลยมิน ไปเลย ไป ติดไปน้องมิน อย่าฝืนนักอย่าฝืนนัก
ชิว
ยังไงก็ขึ้นยังไงก็ขึ้น
คิดแต่ว่าเราอยู่หลังโหลนไงนี่
ขึ้นครับ เอามินจิกเลยครับโอ้ สวยครับนาน็อตเอ้ยวิ่งไปลูกวิ่งไป เป็นน้ำเหยื่อกี่กรัมครับ
ยี่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ครับ
สุดยอด
ไปแล้วไปแล้ว
เถียงไม่หยุดเถียงไม่หยุด สงสัยได้ใช้ที่เกี่ยวแล้วมั้ง นะครับ ให้น็อตโดนให้น็อตโดนให้น็อตโดน โอ้เถียงอย่างมาก
มันขึ้นมาเลย
เถียงอย่างมาก อย่าฝืนนักนะพี่น้อง
มงเอ้ย
งงไหม
มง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 
มงแต่ไม่รู้มงอะไรครับเหมือนแก้มบางเลยนะ เห็นไหมครับ เฮ้ยเหมือนโฉมเลยโฉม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 
ชัว
โอ้ยไปดี้
ใหญ่โอ ย
มาถึงพังงาแล้ว
ว้า ว โชว์หน่อยครับผม
แน่นอนครับ
เอ้ ย อุ่นไข่มึกมาแล้ว
แน่นอนครับผม
เอาละครับโชว์หน่อยพี่น้อง
นี่
เฮ้ยมาถึงพังงาแล้ว
โอ้โห ไต่น็อตครับผมน็อตแคโรครับ
เคโลเคโล
สุดยอดครับ
เดี๋ยววันนี้มาจิกนะ เดี๋ยวทูเอ็น
สุดยอด
พุทธนาทูเอ็นละ
เฮ้ยเราพูดถึงโฉมมันกัดของคนอื่นเว้ยเฮ้ย
โอ้ยไม่ธรรมดาครับ
มันลงไปตุ๊บเลยใช่ไหมพี่ อ่าแล้วโฉมกัดไปนั้นแหละ
กำลังยืนมองอยู่เลยเมื่อกี้มองไปที่รถอยู่เลย
เอาสิลูก อย่าไปยอมแพ้ลูก
งงป่ะ มันกัดอะไร
ดีจังโดนแล้วครับน้องมิน
เฮ้ยฝูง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 นี่ก็โดน ฝูงฝูงฝูง ฝูงครับกัดเหมือนกันเอาเลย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 
มินโดนครับน้องมินโดน ด้านหลังเลยครับ
หางแข็งหางแข็งเอ้ยไม่ใช่เสียดเสียดเสียดอืม โอ้
โอ้ยหลุดเลยนุ่ม
รีบยก
อย่ารีบยกที่ตักมี
เอ้
เจ้าไม่ได้เกิดมาเพื่อที่นี่
ย
อัตลักษณ์
น้ำมอสเอ็มร้อยยังมีอีกไหม เอ็มร้อย
อืม อร่อย
โอ้ย เห็นเล้งเห็นเล้ง ตื่นมาโดนเล้งเลย สุดยอดจริงๆ เอาขึ้นมา
โดนแล้วครับทุกคน
มา มันอยู่ไหนเอาขึ้นมา
เปลี่ยนเป็นสากได้ปะ เห็นตัวกันแล้วใช่ไหม
เห็นแล้ว
ไม่ต้องลุ้น
เอาขึ้นมา นั่นไง ซุปเล้งมาแล้วซุปเล้ง
มันดูเก้งตายอยู่ดีนะ แต่มันดูเก้งอยู่ดีนะ
อืม
โดนอะไรวะ ทำไมลิงก์มันลายนั้นวะที่ที่หางมัน
เออตัวลายร้อยหรอ
เอาเกี่ยววะน้อง เอาขอเกี่ยวป่ะ
อ๋อ
แม่นี่ได้
เคยมันอยู่ไล่ไปนั้นนะ
ไม่รู้
เอาพี่ปล่อยมาอืม มิดเดินมาโอ้ ไม่ไหวกับมึงนะ มึงต้องตักจึกสักทีเงี้ย
ของใหญ่ครับ
เออมันได้ใจไว้ตกลง เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเล่นเล่นตุบาได้ใจตก
ทำไมเล้งมันลายนี้ตรงนี้
เธอจำฉันได้อยู่หรือเป้ล่า
เฮ ย น้ำมอสเอ็มร้อยยังมีอีกไหม
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
เต็กเล่งทุกคน
รวมป่าดาบเลยเนาะเล็กๆนี่ ไปเนาะ
นั่งลายเมื่อมาได้ปะ
ยืมป่าดาบเลยเป็นแบบ
เออ
น้ำไม่ลึกสิบกว่า ขอตัวเปิดสักคนสิ
จัดไป
เนาะโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับพี่มอสเปิด
เปิดครับเปิด
โอ้โห
แล้ว
โอ้ย
อะไรเอ่ย
กล่อง
โอ้
โอ้ยกุศลาด
ย
กุลาด
กุศลาด
กุสลาดนะครับแล
นะ
<laughs>
นะครับ
มันเป็นเล่นไปครับ
แลนะครับ
กุศลาด
ต่อไป
เออเนี่ย
เอ
โอ้ยกุศลาดครับทุกคน
โอ้โห
โอ้โหไซส์นี้ให้นอนเล่นที่บ้านครับ
<laughs>
ให้กลับไปเล่นของเล่นเล่นเลโก้ดีกว่า
ขวดนมมันไปไหนแล้ว
แม่อยู่ไหน ตามแม่มาเดี๋ยวนี้
ได้ครับ
มีคนเปิดแล้ว
มีคนเปิดต้องมีคนตาม ทุกคนเล่นไปก่อนนะครับ เราขอทำภารกิจส่วนตัวสักครู่
เข็ดมือ ทำเรือทีเดียว
เมื่อวานเอาคอร์สเบียร์มีด้วยนะตอนที่
โอ้ผมยังเข็ดเลยเนี่ย เอาดิ
อืม อืมว้าว เรื่องปลาใหญ่นี่ต้องให้เขาเลยครับผม คนนี้เขาเหมา
สามตัวน่ะ
ตัวที่สามแล้วทุกคนทุกคนคนอื่นยังไม่ได้เลยครับ นี่ครับ พลังเมียห้ามครับผม
เอามันขึ้นมา
เอาทำไมพล พลตักไม่ทำงานนะครับผม
เหนื่อยครับ
โอ้ยโอ้ยครับทุกคน
ฝนตักพร้อมโดดน้ำแล้วตอนนี้ร้อนมาก
อย่ารีบอย่ารีบครับ สวยงามครับทุกคนครับ เหมาแล้วอืม
ปลาอะไร
เอ้ยเอ้ย
เสียด
เสียดครับ
เสียดเสียดเสียด
สละครับทุกคนมานี่แล้วมานี่แล้ว สละครับทุกคนครับ
อุ้ย
สวยงา
โอ้โห
มโอ้
โอ้โห
เขาเอาอีกแล้วครับ
มีฝูงมีฝูงไซนี้มีฝูง
โชว์ครับนันน็อต
อืม
เรือไต่ขวัญครับทุกคน มาครับ ช่วงนี้ช่วงน้ำหักลงครับสนุกกว่าเดิมแน่นอน เราลุ้นครับไป เหมือนคัดคน
กินสิลูก
เหมือนเบ็ดมันคัดคนเหมือนปลามคัดคนเลยวะ โอ้ตายตายตาย
กินสิลูก อะไรเนี่ย
ยืนงัดอยู่คนเดียวในคลิปอะ ทำไมหมานเยี่ยงนี้เนี่ย
เอาสิเอาขึ้นมา
ตัวที่สองครับทุกคน
อื
โอ้
ม
โอ้โอ้เหมือนโฉบอีกแล้วครับอืมแต่ไม่ค่อยวิ่งไปไหน
ปลาอะไรกัน
อืม
สวิงอยู่ไหน
อืมอืม
นี่โอเค
อืมอืม อืม
วันนี้ต่อยมาเป็นมือสวิงครับ
มือสวิงครับ อะไรอีกครับวันนี้
มือช้อนครับวันนี้มือช้อนอย่างเดียว หัดขึ้นมา
อย่านะ
เอา
หวดฮุกหวดฮุกครับ
กูว่าดู
หวดฮุกทำงาน
ดอกแดงเอาดอกแดง
อะไรแดงอะ
ยังไม่เห็นดิ
โอ้โหไปฝั่งนู้นแล้ว
โอ้
โอ้ย
ไอ้สัก
บาราคูด้า
เด็กเด้อ
เฮ้ยหัวลุกมันตุนจริงๆ
หวดฮุกนี่สุดยอดจริงครับ เออ
แน่นอนแน่นอน
เด็กเด้อ
ไปครับ แม่เกณฑ์ตายจริงครับ
โอ้กินเหยื่อถูกด้วยโอ้ยระวังสาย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  บาดปากมัน อู้ไปหมดเลยสาย
หวดฮุกครับผม
เกือบขาดนะดู
อื
เออ
ม
เหมือนเออไม่ขาด
โอ้โหสุดยอดครับ
คนช้อนครับคนช้อนคนช้อน
คนช้อนครับผม
คนช้อนครับ
จะขาดแล้วเหรอ
อืมเปื่อยมาแล้ว
ต้องจากต้องจาก
เฮ้ย มาแล้วครับปลาที่
กินเลย
ปลาที่ท่านรอคอยครับ มาแล้วครับ มินจัดให้อีกแล้วครับผม ตกดังกราวเลยครับทุกคน ของใหญ่ต้องให้เขาคนนี้ครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆทำ หมดแล้ว
น่าจะมงมั้ง
เหยื่อกี่กรัมครับ เอ่อยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดกรัม
กำ
ไป มาลุ้นกันครับ ปลาอะไร
น่าจะโฉ
อืมเถียงแรกๆนะหลังๆไม่เถียงละ
ลงลูกกินเลย
ลำนึงเหรอ อื
นี่ก๊อกสอง
ม โอ้ย
ปลามันอยู่นอกกอง
มาแล้วครับมาแล้วครับลุ้นกันครับ มีโฉมแน่ๆเลย โอ้ยโอ้ย นำขอพี่น็อตหน่อยนะ
ไงไงตัวนี้
โอ้ยมาตรงนี้แล้วพี่น็อต
อ๋อ
เกี่ยวดีกว่ามั้ย
เบ็ดหมดไหมน้องมินนี่ไฟดับไปแล้ว
กดกดหน้าจอพี่มาอ่ะทีนึง ดื้อครับดื้อครับดื้อ ดื้อต้องเอาขึ้นมาครับ นี่ครับเล็กๆไม่เขาใหญ่ๆเขาทำครับ
สวิงดีกว่านะมดปลาไม่ช้ำ
มาแล้วครับขาวๆมาแล้ว อะไร แบนแบนมาด้วยโฉมแน่ๆเลย
โอ้
ระดับใสอย่างนี้แล้วโฉมแน่นอน
โอ้โห กินอีกแล้วครับโอ้โหขาวมาเลยครับทุกคนเห็นไหมไม่รู้ในกล้องอุ้ย โอ้ยอุ้ยใสใส
อืมใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ย่อย
โอ้ใหญ่โตครับโอ้ย
ไหวเปล่าวะเนี่ย ไหวปะเนี่ย กระชังอะ
โอ้ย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 โอ
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย
้ย สุดจัด โชว์ให้ชาวบ้านชาวช่องเขาเห็นหน่อยครับผม ว่าผมยังไม่ยอมครับ โอ้ย
โฉมสิเธอ
โอ้โห ดูครับดูดูเขาทำครับ ดูเขาทำกับชาวบ้านเขาครับผม
ชมงามชมงาม
โอ้โหสุดยอดครับ
หมดสภาพครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เรา จะไปกันเกาะผ้า นะฮะเกาะผ้าอยู่ข้างหน้า เราจะไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
แต่นั่นเลยดิ
นอนในตัวสั้น แต่ได้
คุณไหม
ที่ที่ใต้ใต้ครับ
อ่าคุณ
ไม่ได้เสียเปรียบ
ที่อยู่นั่น เดี๋ยวไปน้องอยู่นั่นแท้
ที่ทำเนี่ยเพิ่มจะเฉียดตีร้อยว่าเลย
ว่าไง
เออตีร้อยเดียว สิบห้าแล้ว ติดเลยติดเลย
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วครับ แล้ว
กระมงกระมง
ออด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 
อยากเล่นแคโรจังเลยนี่
ไปไหนหนู
ไม่ได้อยู่ในกระเป๋า
เออ ยังเล็ก
โอ้ย หุ้ย
โดนมันกัดอยู่นะ หลุดไปปลาอะไรวะ กึบไปเมื่อกี้ โอ้ น่าจะ
โอ้
เก๋า
หลุดน่าจะขาดไปอ่ะ
ติดมาสองตัวใช่ไหม
อะไรขาดวะ
ถ้าแน่นอนไปเดี๋ยวเลย
จิกขาด หรือว่าหนอนวะ
จิ๊กขาด
จิกขาด
เสียวเลยสายยาวๆอยู่
นี่ก็มันใช่ไหม หน้าตกมึงเลย
อืม
ไม่เลย
เออหน้าตกมึกแล้วนะไม่ เดี๋ยวถ้ามึกยีเกียรูมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
จวด
โอ
โอ้โหมั้นได้ทั้งวันเลยวันนี้
แต่มันสู้ไมโครจิกไม่ได้ว่ะ เกียวสู้ไมโครไม่ได้ ใหม่มันใหม่ น้องเสีย
โอ้ย ขี้ขี้พุ่งเลย
นานๆมาที
อืม
เราก็มาทะเลาะกัน
โอ้ย
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ไปเลยไปเลย
มาเลยพี่
ไอ้
มันจะมุ่งนะ
อย่าทำอย่างนั้นสินะอย่าทำอย่างนั้นสิ
ว้าว
รู้ไหมว่าพวกเรา
ลุ้นกันอยู่
รู้ไหมว่าพวกเราไม่อยากให้มันหลุดนะน็อต
<laughs> ลุ้นแหละลุ้นใช่ไหม
หลุดแล้วมันสูญแบบเมื่อกี้เลย นี่เขาเรียกเกาะผ้ามันคงราบเป็นผ้าเลยมันเรียบเป็นผ้าเลย
อ้อ
โอ้ ลงปลา ใส่เยอะเลยแต่เดียว
เนี่ย
ของผีนะ
กับ อ่างโคอะไรอยู่ตัวนี้
จุ๊บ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 
แล้วรอบไว จำฉันได้อยู่หรือ นั่น
หน้าไม่แฉะเลย น่าจะเป็น
เก๋า
เฮ้ย กระพง
อืม
เคโรเคโรเอนาริ
โอ้ย
เฮลโลครับตะกัวนะน็อต
เสือโคเลยครับ
จบทริปวันนี้ครับ เอ่อ กับ บ้านน้ำเค็มสายขวัญ เป็นไงบ้างพี่
โอ้ย เย็นเย็นมากเลยตอนนี้ หมดพลัง
ฮัลโหล
เสียดายตอนเย็นไม่ได้เล่น
เป็นอย่างไรบ้าง ฮะ
เสียดายตอนเย็นไม่ได้เล่น
อืม เป็นอย่างไรบ้างนะอ้น ทริปวันนี้
โอเคครับ ก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ ติดอุปสรรคเยอะหลายอย่างอยู่ครับ
อืม
ไม่มาแก้มือใหม่
แค่มาแก้มือไป ปลาก็ประมาณนี้ ปลาหลากหลาย
อืมมาแล้ว
หลากหลายสายพันธุ์ เผือกแดงเอ้ยโฉมสอง
น้ำตึงอะติดหมดเลยเนี่ย
ปลาสากก็มี เสียด
นะ
ทางลวด
เอาไปเลยครับผม อยู่ที่ห้องเยอะ
หลากหลายครับ เป็นไงนะมอสวันนี้
โอ้โหสุดยอดเลย สับมือหงิกเลย
หนาวเหน็บ
สับลมอะวันนี้
ชุ่มใจ
ดี ดีไม่โดนเคี้ย
โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เอ่ออย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ให้ผมมีกำลังใจในการทริปไทยทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ